น้องดีม สวยไหมนี่
สวยค่ะคุณแม่ค่ะ
อันนี้เป็นลายของนะเป็นลายพระราชทานเมื่อกี้คุณแม่เห็นลูกลองสวยสวย
ค่ะ สวยมาก
แต่มันใหญ่ไปนิดนึงนะ
ค่ะ
ค่ะ เนี่ยสวยมากเลยเดี๋ยวคุณแม่จะจัดเก็บให้มันพอดีเอว
ค่ะ
พอดีสะโพกของลูกเลย ลูกใส่พรุ่งนี้ลูกมารับเพราะร้านเราเนี่ยจะมีช่างที่ชำนาญงาน สามารถที่แก้ไขให้ได้เลย คนที่แก้ตรงนี้ก็คือคนที่ตัดนะ เราจะไม่เอาช่างโนเนมมาแก้ สินค้าให้กับเรา พรุ่งนี้น้องได้ใส่สวยใส่วันศุกร์แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องดีมอยู่ที่หน่วยงาน
สำนักงานคุณภาพจังหวัดสกลนคร
ใช่ ท่านผอแดงท่านก็มาอุดหนุนแม่ประจำเลยค่ะ น้องเบิร์สค่ะตัวนี้เป็นฝ้ายกระตุยได้ในลูก
ค่ะคุณแม่
ฝ้ายกระตุยตัวนี้นะ สีธรรมชาติ สีดอกฝ้ายแท้เป็นสีธรรมชาติหนูใส่กับเสื้อตัวนี้เนี่ยสวยมากเดี๋ยวคุณแม่เอาให้ลูกดูนะ เสื้อตัวนี้เป็นฝ้ายตุยที่ไม่ได้ย้อมสีเช่นกันนะ นี่เห็นไหม มันก็จะเข้าเซตเข้าชุดกันเลยค่ะเข้าเซตเข้าชุด แต่หนูน่ะ เป็นคนน่ารักคุณแม่จะตัดให้ลูกใหม่ ตัดวันนี้พรุ่งนี้ตอนเย็นลูกมารับเลยนะ
ได้ค่ะคุณแม่
พรุ่งนี้เราเจอกันตอนประมาณ5 โมงนะ
5 โมงเย็นหรือ5 โมงเช้าคะ
5 โมงเย็นสิเพราะร้านเราเปิดประมาณเที่ยง
<laughs> ได้ค่ะคุณแม
แล้วยังไงพรุ่งนี้เจอกันไม่ต้องขอบคุณลูกด้วยนะ
่ ขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
แม่ค่
ค่ะ
ลูกลูกน่ารักที่สุดเลย
ะ